าม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราต้องมาคุยเรื่องที่น่าสนใจจนต้องร้องออกมาดังๆว่า คุยเก่งนัก สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ สถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาตอนนี้มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่พวกเขาจะกล้าอ้าปากยอมรับแล้วจริงๆจำได้ไหมครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาใช้คำสวยหรูอวดอ้างว่าเศรษฐกิจกัมพูชาโตวันโตคืน มั่นคงแข็งแกร่งอย่างกับหินผา อื้อหือคุยนักคุยหนาว่าจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค เป็นดังเพชรน้ำหนึ่งที่ฉายแสงในอาเซียน แล้วดูสภาพตอนนี้สิครับ มันคือภาพของคนที่กำลังจะขาดใจตาย ต้องวิ่งหน้าตั้งไปแบมือขอเงินกู้จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เป็นจำนวนที่น่าตกใจถึงกว่าแสนล้านบาท เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างชาติอะไรหรอกครับ มันคือเงินประคองชีพ เอามาต่อลมหายใจเฮือกสุดท้าย ไม่ให้ระบบมันพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจที่เคยสวยหรูนั้นร่วงกราวได้เร็วขนาดนี้ มันเกิดจากแรงกระแทกถึง สอง ด้านพร้อมกันหรือที่เรียกว่า double shock นะครับ ช็อคแรกมาจากไหน ก็มาจากพี่ไทยของเรานี่แหละครับ ช็อคแรกคือพิษจากการถูกทางการไทย สั่งปิดด่านชายแดน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่สำหรับกัมพูชา การที่ไทยสั่งปิดด่าน โดยเฉพาะด่านสำคัญอย่างอรัญญประเทศปอยเปตเพื่อตอบโต้สถานการณ์ความขัดแย้งและความไม่สงบตามแนวชายแดนในขณะนั้น มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของพวกเขาอย่างแท้จริงครับ ลองคิดภาพตามผมสิครับ ทันทีที่ไทยปิดด่าน แค่เดือนกรกฎาคมเดือนเดียว มูลค่าการค้าชายแดนที่เคยหมุนเวียนกันเป็นหมื่นล้านบาท มันหายวูบไปถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ฟังครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์มันแทบจะเหลือศูนย์เลยนะครับนั่น ร้านรวงที่ปอยเปตที่เคยคึกคักก็เงียบเป็นป่าช้า สินค้าเกษตรของพวกเขาอย่างมันสำปะหลัง หรือข้าวโพดที่เคยส่งมาขายบ้านเราก็เน่าคาด่าน เพราะข้ามมาไม่ได้ ชีวิตการค้าชายแดนคือพังพินาศในพริบตา แต่ที่หนักกว่าสินค้าคือคนครับท่านผู้ฟัง พอไทยเราปิดด่าน แถมสถานการณ์ก็ตึงเครียด แรงงานกัมพูชาที่เคยเข้ามาทำงานในไทย ที่ส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัว ก็แห่กันกลับบ้านไปเกือบ เก้าแสน คน ลองนึกดูสิครับ คน เก้าแสน คนต้องกลับไปประเทศที่ไม่มีงานรองรับ แล้วเงินที่เคยส่งกลับบ้านให้ญาติพี่น้อง ปีละเกือบ หนึ่งแสนล้านบาท เงินจำนวนนี้มันหายวับกับตา ชาวบ้านในชนบทที่เคยรอเงินจากลูกหลานในไทย ตอนนี้คือไม่มีจะกินแล้วครับกำลังซื้อในประเทศคือหดตัวอย่างรุนแรง ตลาดสดเงียบเหงา เศรษฐกิจระดับฐานรากมันพังพินาศอย่างแท้จริง นี่แหละครับคือสิ่งที่ตบหน้าพวกเขาอย่างแรง การที่ท่านฮุนเซนเคยออกมาโวยวายใหญ่โตว่าไทยปิดด่านทำลายเศรษฐกิจภูมิภาค แท้จริงแล้วมันคือการประจานความอ่อนแอของโครงสร้างเศรษฐกิจกัมพูชาเองอย่างชัดเจนครับ มันฟ้องว่าที่ผ่านมาพวกเขายืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาไทยในการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค พึ่งพาเราในการส่งออกแรงงาน และพึ่งพาการค้าชายแดน พอเส้นเลือดใหญ่ถูกตัดขาดเข้าไป พวกเขาก็น็อกกลางอากาศทันที จนรัฐบาลต้องออกมากู้เงินเพื่อมาอุดความเสียหาย แล้วเอามาจ่ายเงินเดือนข้าราชการด้วยซ้ำฟังแล้วน่าขันละครับ นี่คือช็อคแรกที่ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาใกล้ขาดใจครับ และต่อจากพิษปิดด่าน ก็มาเจอช็อคที่ สอง ที่ยิ่งทำให้ระบบการเงินของพวกเขาถังแตกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ นั่นคือการปราบปรามธุรกิจผิดกฎหมาย หรือเงินเถ่าตามแรงกดดันจากนานาชาติท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับการกู้เงินครั้งนี้แบบเต็มๆครับ ที่ผ่านมาตัวเลข จี ดี พี ของกัมพูชาที่พวกเขานำมาอวดอ้างว่าสวยหรูนั้น มันมีรายได้ที่มาจากด้านมืดแฝงอยู่เยอะมาก หน่วยงานระดับโลกได้วิเคราะห์ไว้ว่า รายได้ที่มาจากธุรกิจแก๊งสแกมเมอร์ การพนันออนไลน์ และการค้ามนุษย์ในกัมพูชานั้นอาจจะสูงถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ใช่ครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ เกือบครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจกัมพูชา มันมาจากโจร นี่มันไม่ใช่ประเทศแล้วครับ มันคือรัฐฟอกเงินที่อำพรางตัวเองอยู่ใต้หน้ากากของประเทศกำลังพัฒนาอย่างชัดเจน กัมพูชาได้กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊ง call center และสแกมเมอร์ระดับโลกไปแล้ว เงินดอลลาร์มหาศาลถูกฟอกถูกหมุนเวียน ธุรกิจเหล่านี้เป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงที่ซ่อนอยู่ สร้างรายได้มหาศาลให้กับกลุ่มอิทธิพล และแน่นอนว่าเงินเหล่านี้ก็มีการหมุนเวียน หรืออาจจะเข้ากระเป๋าใครต่อใครในระบบของประเทศด้วย แต่พอถึงช่วงเดือนกันยายนปี สองห้าหก เอ็กซ์ ทั่วโลกเขาก็หมดความอดทนแล้วครับท่านผู้ฟัง สหรัฐอเมริกาและอังกฤษประกาศคว่ำบาตรครั้งใหญ่ ถล่มเครือข่ายธุรกิจยักษ์ใหญ่ในกัมพูชาอย่างเลียงพัดหรือ Prince Group ที่เชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ การคว่ำบาตรนี้มันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงของจริงเลยครับ เส้นทางธุรกรรมทางการเงินถูกบล็อกอย่างสิ้นเชิง เงินดอลลาร์ที่เคยสะพัดในสีหนุวิลในปอยเปตก็หายวูบไปหมด เราจึงได้เห็นปรากฏการณ์ตึกร้างผุดขึ้นมาเต็มเมืองสีหนุวิลอย่างที่เห็นในข่าว พอพวกเขาปราบปรามสแกมเมอร์รายได้มืดก็หายไป ทั้งค่าเช่าที่ทั้งเงินหมุนเวียนในระบบธนาคารใต้ดิน มันช็อตไปทั้งระบบ เมื่อโลกบีบให้รัฐบาลต้องปราบปรามจริงจัง จับคนจีนคนเวียดนามในประเทศออกไปเป็นหมื่นๆคน เม็ดเงินสกปรกพวกนี้ก็หายไปทันที รัฐบาลกัมพูชาก็เลยเหมือนคนถังแตกครับ รายได้ปกติก็มีน้อยอยู่แล้ว พอรายได้ทุจริตหายไป มันก็เกิดรูรั่วขนาดมหึมาในงบประมาณ นี่มันคือสิ่งที่ฟ้องชัดครับท่านผู้ฟังว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจกัมพูชาขับเคลื่อนด้วยอะไร เพราะถ้าเศรษฐกิจสีขาวเขาแข็งแรงจริง การปราบโจรมันไม่ควรจะทำให้ประเทศถึงขั้นถังแตกขนาดนี้ แต่พอปราบโจรปุ๊บเศรษฐกิจทรุดปั๊บ มันคือการยอมรับกลายๆว่าพวกเขาพึ่งพารายได้ที่ไม่โปร่งใสเป็นหลักจริงๆ จนสุดท้ายต้องวิ่งรั่วไปขอกู้ อี เอ็ม เอฟ เป็นแสนล้านเพื่อมาอุดรูรั่วที่เกิดจากการหายไปของธุรกิจที่ผิดกฎหมายพวกนี้แหละครับ นี่คือโศกนาฏกรรมที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองจริงๆ และเมื่อช่องโหว่ทางการคลังมันใหญ่ขนาดนี้ ทางเดียวที่รัฐบาลจะไปต่อได้ก็คือการก่อหนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับ เรากำลังพูดถึงการกู้เพิ่มอีกกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านผู้ฟังครับ การที่ประเทศที่มีเศรษฐกิจมั่นคงจะกู้เพิ่มถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในปีเดียวมันไม่ปกติเลยนะครับ นี่มันคือสัญญาณของประเทศที่ร้อนเงินอย่างแท้จริง ที่ต้องรีบหาเงินสดมันหมุนให้ทันก่อนที่ระบบจะล้ม พวกเขาพยายามเขียนในร่างกฎหมายให้ดูสวยหรูครับ บอกว่าเอาเงินกู้มาเพื่อเพิ่มผลผลิตภาพและสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่นักวิเคราะห์ทุกคนต่างมองตรงกันว่านี่คือเงินกู้เพื่อประคองชีพบ้าๆบอๆเท่านั้น เพราะรายได้ประเทศมันหายไปหมดแล้ว ทั้งจากพิษปิดด่านของไทย แล้วก็จากการปราบสแกมเมอร์ เงินก้อนนี้จึงถูกนำมาโปะหนี้เก่า จ่ายเงินเดือนข้าราชการ และพยุงค่าเงินไม่ให้ล้มตามธุรกิจใต้ดินไป ลองดูตัวเลขหนี้สาธารณะของพวกเขาสิครับ สิ้นไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ็กซ์ มีหนี้อยู่กว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหนี้ก้อนนี้เป็นหนี้ต่างประเทศล้วนๆ มันหมายความว่าอะไรครับท่านผู้ฟัง มันหมายความว่ากัมพูชาแทบจะไม่มีปัญญาหาเงินกู้ในบ้านตัวเองเลย ต้องแบมือขอเงินดอลลาร์ เงินหยวน เงิน เอส ดี อาร์ จากต่างประเทศตลอดเวลา และนี่แหละครับคือความเสี่ยงมหาศาลที่พวกเขาไม่เคยพูดถึง เพราะถ้าวันไหนค่าเงินเรียลตก หรือค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นมา หนี้ก้อนนี้จะพองตัวขึ้นมหาศาลจนแบกไม่ไหว แล้วทำไม ไอ เอ็ม เอฟ ถึงยอมปล่อยกู้ให้ทั้งๆที่รู้ว่าโครงสร้างมันเน่าขนาดนี้ ก็เพราะ ไอ เอ็ม เอฟ คงไม่อยากเห็นศรีลังกาสองโผล่มาในอาเซียนหรอกครับ การปล่อยกู้แบบดอกเบี้ยต่ำนี้มันคือการช่วยพยุง ไม่ให้กัมพูชาต้องไปกู้หนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยโหดๆ หรือไปพึ่งพาจีนจนกลายเป็นหนี้กับดักที่ถอนตัวไม่ขึ้นมากกว่านี้ แต่น่าเสียดายครับ เงินก้อนนี้เข้ามาก็เหมือนเอามาละลายแม่น้ำ เอามาอุดรอยรั่วจากการทุจริตและการสูญเสียรายได้สีเทามากกว่าจะเอาไปสร้างถนนหนทางที่แท้จริง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือเงินกู้มหาศาลครั้งนี้ส่วนหนึ่งมันถูกนำมาเพื่อการซื้อความสงบครับ รัฐบาลฮุนมาเนตที่เพิ่งได้รับตำแหน่งมาเจองานหนักที่สุด ทั้งเศรษฐกิจปากท้องที่พังพินาศกับแรงกดดันจากต่างชาติเรื่องสแกมเมอร์ ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงเน้นหนักไปที่งบความมั่นคงและปกป้องอธิปไตย คือเอาเงินมากู้เพื่อมาเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพ ให้ตำรวจ เพื่อขู่คุมสถานการณ์ไม่ให้ประชาชนที่กำลังอดอยาก คนที่ตกงานเป็นล้านลุกฮือขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลได้ เพราะถ้าไม่มีเงินมาอัดฉีดหรือไม่มีปืนมาขู่รัฐบาลจะอยู่ยากมากๆครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชาอย่างถึงที่สุดครับท่านผู้ฟัง สื่อท้องถิ่นของพวกเขารายงานว่าร่างกฎหมายเงินกู้ฉบับนี้มันให้อำนาจรัฐมนตรีคลังเซ็นกู้ได้โดยความเห็นชอบของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว โดยที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มข้นจากสภาเหมือนประเทศปกติ แบบนี้มันคือการเปิดช่องให้เกิดการทุจริตอย่างง่ายดายเลยใช่ไหมล่ะครับ ฝ่ายค้านอย่างกลุ่มของสมรังสีหรือพวกองค์กรเอกชนถึงได้ออกมาโวยวายกันยกใหญ่ว่าเงินกู้ก้อนนี้มันอาจจะเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่า และมันจะถึงมือประชาชนจริงๆหรือไม่ ก็อย่าแปลกใจครับถ้าเงินแสนล้านก้อนนี้สุดท้ายแล้วมันหายไปอย่างปริศนา แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือประชาชนตาดำๆครับ ประชาชนที่ทำมาหากินสุจริต ชาวนา ชาวไร่ที่โดนไทยปิดด่านแล้วหายของไม่ได้ คนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแก๊งสแกมเมอร์เลยแม้แต่น้อยหนี้แสนล้านที่รัฐบาลกู้มาเพื่อพยุงอำนาจของตัวเอง และเพื่อชดเชยรายได้สีเทาที่สูญหายไป นี่มันคือการเอาเงินมาซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทุจริต โดยใช้เงินของประชาชนทั้งประเทศ มันไม่ยุติธรรมอย่างถึงที่สุดครับ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้มันได้เผยเนื้อแท้ของกัมพูชาให้โลกเห็นอย่างชัดเจนแล้วครับ ว่าที่ผ่านมาพวกเขาอยู่ได้เพราะพึ่งพาไทยและเพราะเงินสีเทาเท่านั้น การกู้แสนล้านนี้จึงเป็นการต่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายอย่างแท้จริง เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบการเงินมันพังทลายลงไปพร้อมๆกับการถูกปราบปรามอาชญากรรม การพัฒนาที่พูดถึงเป็นเพียงข้ออ้างแต่ความจริงคือเอามาโปะหนี้เอามาจ่ายเงินเดือนและพยุงค่าเงินเท่านั้น สำหรับเราในฐานะเพื่อนบ้าน การที่เราตัดสินใจปิดด่านเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ และการที่ทั่วโลกกดดันให้พวกเขาปราบปรามอาชญากรรม มันคือการทำถูกแล้วครับ เพราะมันช่วยปกป้องไม่ให้ประเทศของเราตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และการฟอกเงินที่มาจากดินแดนเพื่อนบ้าน และในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเห็นความเปราะบางของพวกเขาได้อย่างชัดเจน เศรษฐกิจที่สวยหรูที่เขาสร้างขึ้นมา มันพังทลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อต้องยืนด้วยขาของตัวเองจริงๆ ขอให้ท่านผู้ฟังติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปนะครับ
เวเนซุเอลาในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นกำลังหลักในการปกป้องอธิปไตยและน่านฟ้าของประเทศในภูมิภาคอเมริกาใต้ บทบาทของกองทัพอากาศถูกกำหนดให้รองรับทั้งภัยคุกคามจากภายนอก และความมั่นคงภายในประเทศ โครงสร้างกำลังรบของกองทัพอากาศเวเนซุเอลาจัดอยู่ในรูปแบบฝูงบินเพื่อความคล่องตัวในการควบคุม ฝูงบินเป็นหน่วยพื้นฐานที่เชื่อมโยงการฝึกการบำรุงรักษาและการปฏิบัติการเข้าด้วยกัน ฝูงบินขับไล่ทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันด่านแรกของน่านฟ้าเวเนซุเอลา อากาศยานขับไล่ มีบทบาทในการสกัดกั้นและตอบโต้การละเมิดอธิปไตยทางอากาศ การวางกำลังฝูงบินขับไล่ถูกออกแบบให้ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ การฝึกบินขับไล่เน้นความพร้อมรบ และการตัดสินใจภายใต้แรงกดดันสูง ฝูงบินโจมตีมีหน้าที่สนับสนุนการรบภาคพื้นดิน และการโจมตีเป้าหมายยุทธวิธีการปฏิบัติการของฝูงบินโจมตีมุ่งเน้นความแม่นยำและการประสานงานกับหน่วยอื่น ฝูงบินโจมตีถูกฝึกให้ทำงานในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศการฝึกโจมตีเป้าหมายจำลองช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการจริง ฝูงบินลำเลียงเป็นแกนหลักของการส่งกำลังบำรุงทางอากาศ การลำเลียงทางอากาศ ช่วยเชื่อมต่อพื้นที่ห่างไกลที่เข้าถึงยาก ฝูงบินลำเลียงมีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนย้ายกำลังอังพลและยุทโธปกรณ์หนุนด้านมนุษยธรรม เป็นภารกิจหนึ่งของฝูงบินลำเลียงฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ มีความสำคัญต่อการปฏิบัติการใกล้พื้นที่ภาคพื้นดิน ความคล่องตัวของเฮลิคอปเตอร์นะช่วยให้ปฏิบัติการในพื้นที่ป่าและภูเขาอาดีฝูงบินเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนการลาดตระเวนและการรักษาความปลอดภัยภายใน ภารกิจค้นหาและกู้ภัย เป็นบทบาทสำคัญของฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ ฝูงบินฝึกทำหน้าที่ผลิตนักบินและบุคลากรด้านการบินรุ่นใหม่ การฝึกนักบินเริ่มจากพื้นฐานไปสู่ระดับการบินทางทหารขั้นสูง ระบบจำลองการบินถูกนำมาใช้เพื่อเสริมประสบการณ์ โดยไม่เพิ่มความเสี่ยง ฝูงบินฝึกมีบทบาทในการรักษามาตรฐานความปลอดภัยการบิน ฝูงบิน ลาดตระเวนมีหน้าที่เฝ้าระวังน่านฟ้าและพื้นที่ชายฝั่ง การลาดตระเวนช่วยตรวจจับกิจกรรมผิดกฎหมายและภัยคุกคามใหม่ ข้อมูลจากฝูงบินลาดตระเวนถูกใช้สนับสนุนการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ฝูงบินควบคุมและเตือนภัยทางอากาศทำหน้าที่ประสานการปฏิบัติการ ระบบเรดาร์และการสื่อสารเป็นหัวใจของการควบคุมน่านฟ้า ฝูงบินสนับสนุนทางเทคนิค ดูแลการซ่อมบำรุงอากาศยาน การบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องบิน ฝูงบินเทคนิคต้องรับมือกับข้อจำกัดด้านอะไหล่และงบประมาณ การพึ่งพาความสามารถภายในประเทศมีความสำคัญมากขึ้น ฝูงบินพิเศษ ถูกจัดตั้งเพื่อรองรับภารกิจเฉพาะด้าน บุคลากรฝูงบินพิเศษผ่านการคัดเลือกและฝึกอย่างเข้มงวด ความลับและความคล่องตัวเป็นหัวใจของการปฏิบัติการพิเศษ ฝูงบินต้องปรับตัวต่อบริบททางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ข้อจำกัดจากการคว่ำบาตรส่งผลต่อการจัดหาอุปกรณ์บางประเภท การบริหารทรัพยากรอ้างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งจำเป็น ฝูงบินขับไล่ยังคงทำหน้าที่เชิงยับยั้งทางยุทธศาสตร์ การแสดงกำลังทางอากาศช่วยยืนยันอธิปไตยของรัฐ ฝูงบินต้องรักษาความพร้อมแม้ในช่วงเวลาที่ไม่มีความขัดแย้ง การฝึกซ้อมอ้างสม่ำเสมอช่วยคงทักษะของกำลังพล ฝูงบินมีระบบประเมินผลหลังภารกิจ เพื่อปรับปรุงการปฏิบัติ บทเรียนจากการบินและถูกนำมาพัฒนาหลักนิยมของหน่วย ความปลอดภัยในการบินเป็นสิ่งที่ฝูงบินให้ความสำคัญสูงสุด การลดอุบัติเหตุเป็นนเป้าหมายหลักของการบริหารการบิน ฝูงบินต้องดูแลสุขภาพกายและจิตใจของนักบินและเจ้าหน้าที่ การจัดการความเหนื่อยล้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน บทบาทของสตรีในฝูงบินเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความหลากหลายช่วยเสริมศักยภาพขององค์กร ฝูงบินต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบสงครามสมัยใหม่ เทคโนโลยีอากาศยานคนขับเริ่มเข้ามาเสริมภารกิจบางด้าน การบูรณาการข้อมูลข่าวกรองช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจ ภัยคุกคามทางไซเบอร์กลายเป็นประเด็นที่ฝูงบินต้องคำนึงถึงระบบการบินสมัยใหม่ ต้องอาศัยความมั่นคงของข้อมูล การฝึกซ้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินถูกบูรณาการมากขึ้น การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพช่วยลดความผิดพลาดในการบินฝูงบินมีบทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศ การแสดงการบินช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชน ความสัมพันธ์กับชุมชนรอบฐานทัพมีความสำคัญต่อเสถียรภาพ ฝูงบินต้องคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการปฏิบัติการ การลดมลพิษและเสียงรบกวนเริ่มได้รับความสนใจ ฝูงบินในพื้นที่ห่างไกล เผชิญความท้าทายด้านโลจิสติกส์ การวางแผนส่งกำลังบำรุงต่อองมีความรอบคอบ ฝูงบินเรียนรู้จากประสบการณ์ของประเทศพันธมิตร การแลกเปลี่ยนความรู้ช่วยยกระดับมาตรฐานการบิน ฝูงบินมีบทบาทในความร่วมมือทางทหารระดับภูมิภาค การประสานงานช่วยลดความตึงเครียดระหว่างประเทศ ฝูงบินต้องรักษาสมดุลระหว่างความลับและความโปร่งใส การสื่อสารกับสาธารณชน ช่วยสร้างความเชื่อมั่น ฝูงบินเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์กองทัพอากาศเวเนซุเอลา ประวัติของฝูงบินสะท้อนการพัฒนาทางการทหารของประเทศ ฝูงบินมีบทบาทสร้างแรงบันดาลใจเยาวชนด้านการบิน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นรากฐานของความยั่งยืน ฝูงบินต้องเตรียมพร้อมรับมืออนาคตที่ไม่แน่นอน การวางแผนระยะยาวช่วยลดความเสี่ยงด้านความมั่นคง โดยรวมแล้ว ฝูงบินของกองทัพอากาศเวเนซุเอลาในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหัวใจของการปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของชาติอย่างต่อเนื่อง ได้เลยครับ ต่อให้อีก ห้าสิบ ย่อหนังอาแบบไม่ใส่หมายเลข ต่อเนื่องจากเนื้อหาเดิม ฝูงบินของกองทัพอากาศเวเนซุเอลา ยังคงต้องรักษาความพร้อมรบภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การวิเคราะห์ภัยคุกคามเป็นขั้นตอนสำคัญก่อน การวางแผนปฏิบัติการทางอากาศฝูงบินต้องประสานงานกับกองทัพบกและกองทัพเรืออย่างใกล้ชิด การปฏิบัติการร่วมเหล่าทัพช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศ ฝูงบินสนับสนุนการข่าว มีบทบาทในการรวบรวมข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลข่าวกรองช่วยลดความไม่แน่นอนในการตัดสินใจ ฝูงบินต้องปรับโครงสร้างการทำงานให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่ การจัดกำลังอย่างยืดหยุ่นช่วยรองรับบทสถานการณ์ฉุกเฉิน ฝูงบินขับไล่ยังคงทำหน้าที่แสดงอำนาจทางอากาศ เชิงสัญลักษณ์ การบินลาดตระเวนเชิงป้องปรามช่วยสอ้างความมั่นใจให้รัฐ ฝูงบินโจมตีต้องรักษาความพร้อม แม้ไม่ถูกใช้งานบ่อย การฝึกซ้อมช่วยให้กำลังพลคงความชำนาญน้อยอ้างต่อเนื่อง ฝูงบินลำเลียงช่วยเชื่อมโยงฐานทัพต่างพื้นที่ การขนส่งทางอากาศ ช่วยลดข้อจำกัดของโครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดิน ฝูงบินลำเลียงยังมีบทบาทด้านการแพทย์ฉุกเฉิน การอพยพผู้ประสบภัย เป็นภารกิจที่ต้องใช้ความรวดเร็ว โอ ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดาร ความสามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ฝูงบินค้นหาและกู้ภัยต้องพร้อมตอบสนองตลอดเวลา การฝึกกู้ภัยกลางวันและกลางคืนช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จ ฝูงบินฝึกยังคงเป็นหัวใจของการสืบทอดกำลังพล นักบินฝึกหัดต้องผ่านการประเมินหลายขั้นตอน การปลูกฝังวินัยเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝูงบินต้องรักษามาตรฐานความปลอดภัยอย่างเข้มงวด การตรวจสอบอากาศยานก่อนบินเป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้ ฝูงบินเทคนิคต้องทำงานภายใต้แรงกดดันด้านเวลา การซ่อมบำรุงที่มีคุณภาพช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ ฝูงบินต้องรับมือกับข้อจำกัดด้านงบประมาณอย่างสร้างสรรค์ การใช้อากาศยานอย่างคุ้มค่า ช่วยยืดอายุการใช้งาน ฝูงบินเริ่มให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น ระบบข้อมูลช่วยเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมการบิน ฝูงบินต้องป้องกันความเสี่ยงจากการรั่วไหลของข้อมูล การฝึกด้านความมั่นคงไซเบอร์เริ่มมีบทบาทสำคัญ ฝูงบินต้ององสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลอย่างต่อเนื่อง การดูแลสวัสดิการช่วยรักษากำลังคนในระยะยาว ฝูงบินมีบทบาทเชิงสงงผ่านกิจกรรมสาธารณะ ความสัมพันธ์กับประชาชนช่วยเสริมเสถียรภาพภายใน ฝูงบินต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการบิน การจัดการเสียงและมลพิษเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้น ฝูงบินในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องเผชิญความท้าทายทั้งเก่าและใหม่ การปรับตัวอย่างต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญของความอยู่รอด ในภาพรวม ฝูงบินของกองทัพอากาศเวเนซุเอลายังคงเป็นกำลังหลักที่เชื่อมโยงความมั่นคง อธิปไตย และอนาคตของประเทศเข้าด้วยกัน